สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมที่มารับชมกันในวันนี้นะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ทั้งใหม่และเก่านะครับผมวันนี้ก็พบกันนะครับ เหมือนเช่นเคยกับช่อง Mart Lopburi ตามหาพระบ้านนะครับพี่ๆยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับพี่ๆกดไลค์นะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับพี่ๆเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมเพราะผมจะมีพระเครื่องนะครับ มาแบ่งปันทุกๆวันนะพี่ๆจะหยุดก็จะแจ้งทางโพสต์ไปก่อนนะพี่จะโพสต์บอกนะครับ วันหยุดนะครับวันไหนหยุดนะครับผมพี่ๆนะครับ ท่านใดสนใจพระเครื่องของทางช่องเราก็ให้เพิ่มไลน์หรือ add ไลน์นะครับเบอร์โทรที่หน้าจอของเราได้เลยนะครับ 081 นะครับพี่ๆ7941656 นะครับผมหรือจะโทรสอบถามได้เลยนะพระเครื่องนะครับพี่ๆจัดส่งนะครับพี่ๆไปรษณีย์ฟรีนะครับผมไม่คิดเพิ่มนะครับ แต่ถ้าบริการเก็บเงินปลายทางเพิ่มองค์ละ 20 บาทนะครับพี่ๆวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง EP นะครับห้ามพลาดรับชมนะครับ วันนี้มาแบ่งปันกันราคาแพงบ้างถูกบ้างต้องขออภัยนะครับผมวันนี้ก็ฝากกันด้วยนะครับพี่ๆมารับชมเป็นกำลังใจฝากคอมเมนต์ทักทายกันนะครับพี่ๆเพื่อไม่ให้การเสียเวลาของวันนี้นะครับเริ่มองค์แรกจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเขียนหลวงพ่อทบปลุกเสกนะครับผมเมื่อวานก็ได้มาองค์นี้สวยเหมือนกันกับเมื่อวานเลยนะพี่ๆแต่องค์นี้นะครับได้เลื่อมพลาสติกห้อยคอพร้อมใช้เลยนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับ อันนี้ก็ ขอนะครับพี่ๆขอ 900 นะพี่นี่อันนี้สวยมากๆนะครับผมนี่พิธีใหญ่พอทบปลุกเสกและเกจิอีกมากมายนะพี่ค่าเลื่อมก็เป็น100 200นะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะพี่ๆนี่ปี 2516 แท้ดูง่ายปั๊มคมดูง่ายสุดๆนะครับท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับอันนี้จะหายากกว่าเนื้อทองเหลืองอีกนะพี่ๆเดี๋ยวลงกล้องให้ดูชัดๆนี่สภาพเดิมๆเลยนะครับ ผิวพรรณวันนะแบบโอ้โหน่าใช้มากๆนะครับก้นก็ปาดวงเดือนอย่างนี้นะพี่ๆนี่เป็นพระแท้ดูง่ายน่าเก็บมากๆองค์นี้ต่อไปนะครับพี่ๆเป็นหลวงพ่อผาดวัดดงตาลหลวงพ่อปานปลุกเสกองค์นี้แชมป์เลยพี่ๆอันนี้โอ้โหกว่าจะแค้นมาได้แบบเจ้าของห่วงมากเลยนะพี่เจอไว้หลายวันแล้วนะพี่ๆนี่สวยขนคมชัดสังกติติดผงอุดปูนแดงชาตินี่ไหลลงมานะพี่นี่ปูนก็เดิมๆทุกอย่างนะครับผมอันนี้แบบโอ้โหหนาสัดส่วนดีมากเนื้อจัดจ้านนะครับหลวงพ่อปานปลุกเสกฝากกุวัดดงตาลนะพี่อยู่แถวบ้านผมนะครับผมนี่ท่านใดชอบ อันนี้ก็เป็นพระเครื่องที่น่าเก็บจริงๆ จะมีทรงเสือทรงสิงห์พิมพ์คะแนนพิมพ์นางกวักนะพี่ เพราะว่าเป็นพระเครื่องที่แบบพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงนะพี่ใช้แทนหลวงพ่อปานได้เลย แล้วก็ประวัติชัดเจน มีลงหนังสือมีออกบัตรมีอะไรนะครับผมนี่องค์นี้ก็สภาพแบบแชมป์เลยนะพี่ๆนี่ฟอร์มโหขนเสือชัด สุดยอดจริงๆนะครับผิวพรรณวันนะคือจัดจ้านมากๆนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับอันนี้ก็หลักพันนะพี่อันนี้แท้ดูง่ายโอ้โหเนื้อจัดจ้านนะพี่นี่ท่านใดมีมุมมีทางนะครับก็สอบถามกันมานะครับนี่แล้วก็เป็นพระที่ประวัติชัดเจนจริงๆแนะนำเลยพี่น่าเก็บน่าสะสมมากๆนะครับแล้วก็ พระอายุจะเป็น100 ปีเลยนะพี่นี่ตั้งแต่24นะครับ24กว่านะครับผมนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับ เหรียญหล่อพระประธานนะครับออกพร้อมกันก็สร้างปี2476นะพี่ตามประวัติทางวัดนะพี่นี่องค์นี้สวยแชมป์เลยพี่ๆท่านใดพลาดองค์นี้ถือว่าพลาดเลยนะพี่ๆคือสภาพแบบ สวยจริงอะนะพี่ๆนี่ ท่านใดชอบมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับแล้วก็องค์ต่อไปเป็นพระกิ่งหลวงพ่อเอียพระกิ่งค่ายจักรพงศ์หลวงพ่อเอียปลุกเสกและเกจิอีกมากมายพี่ๆนี่องค์นี้นะครับขอสัก 1,300นะพี่ๆนี่อันนี้หายากนะครับนี่น่าจะเล่นกันแพงกว่านี้นะพี่ผิวเดิมเลย หน้าตาสวยผิวรมดำเดิมๆขี้ฝุ่นเดิมๆเลยนะพี่นี่ไม่ได้ใช้เลยนะครับนี่เป็นกิ่งจอพอนะครับผมนี่ค่ายจักรพงศ์นะครับท่านใดชอบก็ติดต่อเข้ามานะครับและองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสายขอ500พี่ๆสวยมากๆปี 2510 นะครับนี่จะมีผิวไฟอัปปาก้าเงินลมดำนะพี่นี่ส้มแป๊ดเลยนะครับเป็นพิมพ์เหมือนเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยนะครับหลวงพ่อสาย เกจิปลุกเสกก็พวกหลวงพ่อบุญมีหลวงพ่อพิงค์นะพี่นี่โอ้โหงามมากๆนะครับพี่ๆ500 บาทเบาๆเลยสวยๆเลยนี่เหรียญแท้ดูง่ายบ้านๆนะครับดูตัวตัดติดจบเลยนะพี่นี่หูปิ้นชัดเจนนะครับท่านใดชอบก็ติดต่อกันเข้ามานะครับนี่สภาพสวยๆแชมป์ๆนะครับและนี่เป็นเหรียญชินราชนะครับนี่ชินราชหล่อ2491นะครับผม น่าจะเป็นวัดราชเจริญนะครับหรือวัดบำรุงราษฎร์อะไรสักอย่างนะครับผมนี่แถวไซน้อยนะครับผมนี่สวยมากๆอันนี้ก็เอา500พอพี่ๆเหลือเหรียญเดียวแล้วนะพี่ๆนี่ขี้ยุงขี้ฝุ่นเดิมๆพับประหลอดขาวจั๊วเลยนะครับนี่สภาพสวยเก็บเก่านะครับมาแบบบ้านๆเลยนี่พี่ๆปี2491นะท่านใดชอบก็โอ้โหน่าเก็บจริงๆพระพิธีใหญ่นะครับผมองค์ต่อไปจะเป็นแหวน นี่เป็นแหวน24กว่าเหมือนกันนะครับเป็นวัดแหลมฟ้าผ่านะครับกระไหลทองเก่าๆนะครับผมนี่อันนี้หายากมากๆนะครับแหวนวัดแหลมฟ้าผ่า นี่เป็นพร้อมพระชัยวัดนะพี่ๆนี่พระชัยวัดแหลมฟ้าผ่าก็มีชื่อเสียงโด่งดังนะพี่ๆนี่กระไหลทองเก่าๆนะครับเป็นแหวนเก้ามงคลแหวนยันนะพี่ๆนี่สภาพสวยมากๆนะครับนี่สมบูรณ์เลยไม่ได้ใช้นะครับพี่ๆท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับนี่กระไหลทองแห้งๆเก่าๆเลยนะแล้วก็ได้พระกิ่งเกตแก้วหลวงพ่อจงปลุกเสกหลวงพ่อสวงหลวงพ่อแพรโอ้โหพระเกจิหลวงปู่โต๊ะด้วยนะพี่มาปลุกเสกนะวัด บ้านกล้วยหรือวัดลำมารารามนะครับผม แถวบ้านผมนี่เองนะครับจังหวัดลพบุรีนี่สวยมากๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นพระกิ่งที่น่าใช้นะครับศูนย์กว่าน่าเก็บมากๆนะครับประวัติชัดเจนแล้วก็ สภาพสวยๆนะครับเหรียญอันนี้ขอ300พี่ๆเป็นเหรียญพระครูสิริวรคุณทองดีโสพลนะพี่ๆนี่เป็นเหรียญเก่านะครับในงานเลื่อนธรรมศักดิ์ปี10นะครับผมวัดพญาสิรินะ300นิกเกิลเดิมๆแชมป์ๆเลยนะองค์นี้ก็เป็นพระกิ่งพปลอันนี้ขอสัก600พี่ๆนี่ปี08จะมีพระบูชาก็มีนะครับนี่วัดบวรนิเวศอันนี้ตะไบนิยมด้วยนะพี่ๆนี่สวยมากๆพิธีใหญ่นะครับผมและอันนี้ก็300พอเป็นเหรียญช้างเผด็จศึกเป็นเนื้อพวกตะกั่วหรือเหล็กอะไรสักอย่างนะพี่ๆนี่เหรียญเก่ามากๆนะครับแจกทหารนะครับเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับอันนี้ก็จะเป็นคราบสนิมบ่งบอกถึงความเก่านะพี่ๆนี่อันนี้300พอพี่ๆเบาๆกันไปนะครับองค์ต่อไปเป็นหลวงปู่บุดาหลวงปู่บุดาเอา250นะพี่รุ่นเฮง100ปีนะพี่ๆนี่สวยมากๆมาพร้อมกล่องนะอันนี้ถือว่าเป็น เหรียญที่น่าเก็บนี่ผิวไฟแดงส้มเลยนะพี่ๆด้านหลังก็จะเป็นนี่นะครับเป็นรูปสมเด็จนะครับวัดเกศชโยนะครับนี่เลยเห็นว่าเฮงนะพี่ๆนี่100 ปี ท่านใดมีมุมมีทางกันก็ปิดได้เลยนะกล่องเดิมด้วยนะพี่ๆองค์ต่อไปจะเป็นหลวงพ่อคูณวันนั้นได้มาอีกเหรียญวันนี้ได้มาอีกหนึ่งเหรียญแต่ผิววันนี้จะแบบเข้มๆลุ้งๆหน่อยนะรุ่นเพชรน้ำเอกปี36นี่สวยแชมป์อันนี้หายากนะพี่นี่ มีโค้ดตอกนะครับพี่ๆมีโค้ดตอกนิยมนะครับนี่สวยดูง่ายนะพี่ๆนี่ดูง่ายมากๆนะครับดูตัวตัดดูหูนะครับผมนี่ เส้นสายรายละเอียดโอ้โหเป็นเนื้อเงินแท้นะพี่นี่หายากมากๆนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับนี่เหรียญยังมีลุ้งๆทองๆแบบเดิมๆนะครับพี่ๆนี่รุ่นเพชรน้ำเอกอันนี้ก็แพงหน่อยนะพี่ๆอันนี้ก็ ราคาก็หลักหลายๆพันนะครับท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับนี่พร้อมกล่องเดิมๆของเราวันนี้นะครับสวยๆเลยพี่ๆและอันนี้นะครับเป็นปกหล่อโบราณเริ่มวินเทจนะพี่อันนี้เอา500พอนี่เป็นบางท่านก็บอกเป็นหลวงพ่ออิ่มนะพี่นี่เก่ามากๆนะครับโลหะดีมากๆนะครับเหลืองเขียวนะครับผมและอันนี้เป็นพระพิฆเนศพระพิฆเนศขอ600พอพี่ๆนี่หิ่งๆเลยนะครับหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับผมเนี่ยเจ้าของบอกมานะพี่ๆหล่อสวยมากๆขี้ฝุ่นขี้ยุงเดิมๆหิ่งๆนะครับผมนี่ก็พยายามลงกล้องให้ดูช้าๆชัดๆคมๆเลยนะพี่นี่กระแสวันนะพายเงินเดิมๆเหลืองเขียวนะครับราคานี้ก็เบาๆกันไปนะพี่นี่มาแบ่งกันไปใช้นะครับและอันนี้คะแนนพระคะแนนหลังตาแผ่นดินเอา250พี่ๆนี่ตาแผ่นดินนะครับเป็นคะแนนสมเด็จเล็กนะครับผมและอันนี้สวยมากๆเป็นเหรียญใต้นะพี่ๆนี่พระครูชยาวิวัฒน์นะพี่ๆนี่อันนี้เอา350นะครับผมจังหวัดสุราษฎร์เหรียญสวยมากๆนะครับผมเนี่ยท่านใดรู้จักนะครับมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันมานะครับอันนี้จะเป็นรูปหลวงพ่อเร็วซึ่งเป็นพระเกจิทางลพบุรีนะพี่เลื่อมกรอบเก่าเลยเป็นรูปถ่ายยุคแรกๆด้านหลังก็จะเป็นหลวงพ่อท้วมนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบหรือรู้จักนะครับหลวงพ่อเร็ววัดสิงหารามนะครับน่าจะใช่นะพี่อยู่ลพบุรีนะครับผมนี่ ทางลำนารายเขตทางนู้นนะครับพี่ๆนี่เก่ามากๆดูง่ายนะครับและอันนี้เอา250พอพี่ๆเป็นเหรียญนะครับพยานสังวรปี 2529 นะครับนี่และเหรียญในหลวงเหรียญละ200พอพี่ๆสวยเลยอันนี้ปลุกเสกวิธีใหญ่นะพี่ๆนี่ปลุกเสกพิธีใหญ่ เป็นปลุกเสกสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์200 ปีนะครับปี 25ของพร้อมเหมือนพวกพระแก้วนะครับนี่สวยมากๆด้านหลังก็จะเป็นเก้าราชการนะพี่นี่สวยมากๆนะครับผมเอาเหรียญละ200พี่ๆแชมป์เลยราคานี้ก็ไม่มีแล้วนะและนี้โอ้โหรุ่นสู้นะครับนี่นเรศวรรุ่นสู้พระราชทานด้วยนะพี่ๆนี่ พร้อมซองเดิมๆเหรียญละ200พอมี3เหรียญพี่ๆส้มทุกเหรียญนะครับเบาๆเลยวันนี้บอกแล้วมาเหมือนมาแจกเลยนะพี่ๆ และอันนี้รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับรุ่นเงินแท้นะครับเงินหอม ปี 35นะพี่ๆนี่สวยมากๆนะครับมีมา1องค์นะครับอันนี้ขอ600พี่ๆเป็นเนื้อเงินแท้อันนี้ก็เป็นรุ่นเล่นเลยนะพี่ๆนี่สวยมากๆนะครับผมท่านใดชอบก็ปิดได้เลยนะแล้วก็มีรูปหล่ออันนี้จะเป็นรูปหล่อไต่ฮ่องกงนะพี่นี่สวยมากๆมีมา2องค์นะครับ2กล่องนะครับเอาองค์ละ300พอพี่ๆนี่เป็นรูปหล่อ100องค์อันนี้ไม่ทราบรุ่นนะครับเอาองค์ละ300เดิมๆดีพี่ๆ2องค์เดิมๆหมดนะครับผมท่านใดสนใจก็ปิดได้เลยนะนี่เป็นให้ไว้เป็นที่ระลึกนะครับหน้ากล่องนะครับผมยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับพี่ๆกดไลค์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับและเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับพี่ๆก็ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านที่สนับสนุนแล้วก็มารับชมมาอุดหนุนกันนะครับยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับพี่ๆฝากอุดหนุนแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจทักทายกันได้นะครับผมยังไงก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับท่านใดสนใจพระเครื่ององค์ไหนนะครับก็แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์มาได้เลยนะครับทักมาหรือจะโทรมาเหมือนเช่นเคยนะครับหรือจะคอมเมนต์ถามก็ได้นะพี่ๆบางอย่างก็ เดี๋ยวรอนะครับผมยังไงก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่เวลาเดิมนะครับ 1 ทุ่มตรงนะครับคลิปสั้นก็ 6 โมงเย็นสวัสดีครับ